โรงเรียนบ้านวังอ้อยอดสังวิทยา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่หมู่ 9 ตำบลหัวดอน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี เขต 1 จัดการเรียนการสอนในระดับประถมศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 51 คน และมีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น 8 คน มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ ดร.บุญฟ้า ลิ้มวัฒนา โรงเรียนบ้านวังอ้อยอดสังวิทยา ได้รับข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 ประชาสัมพันธ์การเข้าร่วมโครงการก้าวท้าใจในสถานศึกษาซีซั่น 4 ศูนย์อนามัยที่ 10 จังหวัดอุบลราชธานี และไลน์โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ได้เชิญชวนให้โรงเรียนส่งผลงาน โรงเรียนต้นแบบก้าวท้าใจ ประจำปี 2566 ในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านวังอ้อยอดสังวิทยา ได้รับรางวัล โล่ประกาศเกียรติคุณ การเป็นองค์กรที่มีวิธีปฏิบัติเป็นเลิศ ด้านการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย เพื่อเด็กไทย สูง สมส่วน แข็งแรง IQ EQD ประจำปีงบประมาณ 2565 ซึ่งเป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีในการดำเนินงานด้านสุขภาพ ส่งเสริมสุขภาพของนักเรียนให้ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้น ในปีการศึกษา 2565 ทางโรงเรียนบ้านวังอ้อยอดสังวิทยา จึงได้เข้าร่วมโครงการก้าวท้าใจในสถานศึกษา โดยมีกระบวนการขับเคลื่อนกิจกรรมทางกายและก้าวท้าใจ ดังนี้ ระยะเตรียมการ ประชุมเตรียมความพร้อมคณะทำงานและภาคีเครือข่าย ร่วมกันกำหนดและประกาศนโยบายการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนต้นแบบก้าวท้าใจ ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูโรงเรียน กำหนดมาตรการโรงเรียน กำหนดบทบาทหน้าที่ และมอบหมายภารกิจ จากนั้นครูอนามัยโรงเรียนและคณะครู คัดกรองภาวะโภชนาการเด็กนักเรียน ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง ตรวจสอบค่าดัชนีมวลกาย และทดสอบสมรรถภาพทางกายพื้นฐาน ระยะปฏิบัติการ ประชุมคณะทำงานเพื่อชี้แจงโครงการและมอบหมายภาระงาน ครูอนามัยโรงเรียน อบรมกลุ่มแกนนำสภานักเรียน และกลุ่มส่งเสริมสุขภาพ จากตัวแทนนักเรียนระดับชั้นละ 1 คน โดยในการปฏิบัติกิจกรรมจะแบ่งออกเป็นทำทุกวัน บวกวันแห่งสุขภาพ 1 วัน โดยในการทำทุกวันจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วง 1. ช่วงเช้า ก่อนเคารพธงชาติ 2. ช่วงบ่าย ก่อนเข้าเรียนภาคบ่าย 3. ช่วงเย็น ก่อนกลับบ้าน และวันแห่งสุขภาพ1วัน จะเป็นทำทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี ช่วงเย็นก่อนกลับบ้าน เพิ่มการออกกำลังกายแบบแอโรบิก ประกอบเพลงที่ชอบ เวลา 20 นาที ระยะติดตามประเมินผล การเผยแพร่โครงการและประชาสัมพันธ์ก้าวท้าใจ